กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันก่อนใครนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมกราฟเลขห้าตัวออกสี่เก้าหนึ่งสองหก สี่เก้าหนึ่งสองหกเลขสามตัวบนออกหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกเลขสองตัวบนออกสองหกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมกราฟเลขห้าตัวออกสี่เก้าหนึ่งสองหก สี่เก้าหนึ่งสองหกเลขสามตัวบนออกหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกเลขสองตัวบนออกสองหกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมกราฟเลขห้าตัวออกสี่เก้าหนึ่งสองหก สี่เก้าหนึ่งสองหกเลขสามตัวบนออกหนึ่งสองหก หนึ่งสองหกเลขสองตัวบนออกสองหกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าครับทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมกราฟเลขห้าตัวออกสี่เก้าหนึ่งสองหก สี่เก้าหนึ่งสอง